สวัสดีครับเพื่อนๆ มาชมน้องแมวน่ารักน่ารักด้วยกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าครับผม น้องแมวก็พากันขึ้นมาเล่นบนดาดฟ้านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยนะครับ เป็นตัวพี่นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลน้ำตาลก็จะเป็นข้าวกำครับผม เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียวนะครับ ตัวนี้ครับ ไอ้คนขาวๆนั่นก็จะเป็นข้าวเจ้าครับผม นี่เลย มารายงานตัวแล้วครับ เล่นกันครับเล่นกันครับน้องแมวครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะคุบหางไอ้อ้าวสองลุมหนึ่งเลย สองลุมหนึ่งเลยครับเพื่อนๆน่ารักน่ารักเลยครับ มาชมน้องแมวน่ารักน่ารักครับผม เล่นกันยามเช้านะครับ พี่สาวก็มานอนคุมนะครับ พี่สาวครับผม นอนดูน้องๆเล่นกันนะครับ นี่ครับ นี่ สาวสวยนะครับ สาวสวยก็นอนมองนะครับ แต่ข้าวเจ้าจะเหมือนกับพี่สาวนะครับ ดูหางครับผมหางเขาจะสวยเหมือนพี่สาวนะครับ นี่ครับ อืมอืมอืม อืม <laughs> น่ารักมากๆครับ ดูข้าวสวยครับข้าวสวยน่ารักมากๆข้าวเจ้าข้าวเจ้าครับผมข้าวเจ้า นี่ ข้าวเจ้าครับอันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ น่ารักมากๆเลยข้าวสวยเป็นพี่อยู่นู่นเลยครับข้าวสวย มองนกครับ ได้ยินเสียงนกร้องมองเลยครับ นี่ครับได้ยินเสียงนกร้องครับผม พากันมองนกนะครับ นี่ครับ น่าอยากจะได้นกนะครับ อยากจะได้นกครับผม เสียงนกน้อยร้องนะครับปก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 นะครับ อืมเขากำอยากได้นกครับร้องมองครับ นอนเล่นกันครับ น่ารักน่ารักเลยครับผมน้องแมว